สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2565 กับผมพีระพงษ์เฉิดนะครับก็ขอฝากกันด้วยนะใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะผมให้ไป2คู่อาร์เซนอลเนี่ยตายนะครับแล้วก็อาเจนนะผมให้ อยู่ต่ำมุมนะครับก็ จบมุมไป6ครั้งนะครับผมให้ต่ำ8ครั้งก็ถือว่ากินไปนะสำหรับเมื่อวานนี้ได้คู่เสียคู่นะครับส่วนวันนี้ครับฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกนะครับบอลคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจครับโมร็อกโกเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดเลยนะครับส่วนฝรั่งเศสครับเกมล่าสุดพวกเขาก็ชนะทางด้านอังกฤษมาได้ที่2-1แฮร์รี่เคนก็พลาดจุดโทษนะครับทำให้ แพ้ฝรั่งเศสใน90 นาทีนะครับส่วนเกมวันนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นคู่ทางด้านฝรั่งเศสแล้วก็ราปิดเจอกับ โปรเอตินะครับจากโรมาเนียดิวิชั่น1ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์นะครับก็2คู่ของในทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มจากคู่แรกก่อนเลยนะครับ คู่แรกนะครับฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกครับบอลคู่นี้เจอกันเมื่อเกมล่าสุดปี 2007 นะครับวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายนนะครับฝรั่งเศสชนะฝรั่งเศสเสมอที่2-2นะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นกระชับมิตรทีมชาตินะครับผมไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับส่วนฟอร์มของฝรั่งเศสครับ5เกมโดยรวมที่ผ่านมาครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับคือเกมที่เจอกับตูนิเซียครับแพ้เป็น1-0หลังจากนั้นชนะมาตลอดครับเกมแรกถล่ม ออสเตรียไปที่4-1ครับชนะเดนมาร์ก 2-1 ชนะโปแลนด์ 3-1 นะครับผมแล้วก็รอบของทีมชนะอังกฤษมาได้2-1นะครับ ส่วนโมร็อกโกครับเกมล่าสุดโอ้โหสุดยอดครับชนะโปรตุเกสได้ที่1-0นะครับ ก็เกมนี้โรนัลโดก็เป็นหน้าประตูสำรองนะครับไม่ได้ลงมาช่วยทีมแบบอย่างเต็มที่นะครับ แต่ครึ่งหลังครับพอโปรตุเกสปรับเปลี่ยนครับเอาจากคาเซโลนะครับเอาโรนัลโดลงมาครับ รูปแบบเกมก็เปลี่ยนไปครับโปรตุเกสเลยมีโอกาส สร้างสรรค์เกมนะครับผมก็มีโอกาสสมได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับโมร็อกโกเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นพวกเขาไร้พ่ายนะครับโดย5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับ พวกเขาเนี่ย เสมอ2นะครับผมแล้วก็ชนะไป3เกมไร้พ่ายครับเกมแรกเสมอโครเอเชีย 0-0 เจอเบลเยียมเนี่ยชนะเบลเยียมมา 2-0 นะครับเจอแคนาดาชนะมา 2-1 นะครับเจอโปรตุเกสชนะมา 1-0 นะครับผมมีเสมอสเปนด้วย 0-0 นะครับก็ ทีมใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างเคี้ยวพวกเขายากนะครับแต่นะครับ ทีมที่เล่นเกมรับมาดีๆแบบนี้เนี่ยมักจะตายรอบนี้ครับดูอย่างโครเอเชียครับก่อนหน้านี้เนี่ยมี สู้กับ ทีมอื่นเนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นบราซิลครับคือใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับแล้วพอมาเจออาร์เจนตินาเกมที่มีเกมรุก โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับทำให้เกมเมื่อวานนี้เนี่ยโครเอเชียโดนกดไปทั้ง3เม็ดนะครับ เรียกมาเดสจากซิตี้ยิงไป2แล้วก็เมสซี่ยิงจุดโทษไป1นะครับ ก็เป็นจูเดอร์มารีนะครับที่เรียกจุดโทษให้อาร์เจนตินานะครับแล้วก็เป็นเมสซี่ที่รับจบในการยิงสังหารเข้าไปนะครับแล้วก็เจ้าตัวอย่างจูเดอร์มารีครับทำ2ลูกในเกมเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับตัวจากซิตี้นะครับ ในเรื่องของอัตราต่อรองของคู่นี้เปิดมาค่อนข้างนิ่งครับอยู่ที่ ฝรั่งเศสต้องชนะขาด2ลูกนะครับถึงจะได้นะครับถ้าชนะ 1-0 เนี่ยยกนะครับ บอลคู่นี้ครับผมมองว่าคู่โมร็อกโกกับฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะออกเป็นแนวเดียวกับคู่อาร์เจนตินากับโครเอเชียครับ แน่นอนครับว่าโมร็อกโกเป็นทีมที่มามืดในรายการนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่พวกเขามาลึกขนาดนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่า เดชองนะครับน่าจะจับ แผนมาพอสมควรนะครับผมส่วนโมร็อกโกเองครับพวกเขาก็น่าจะรับแล้วก็มาสวนกลับนะครับ แต่นะครับเกมรุกของฝรั่งเศสครับดูแล้วอาจจะไม่ได้ อาจจะเปรียบเทียบทีมอื่นแรกๆผมก็ยังมองว่าฝรั่งเศสมันดูไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับแต่พอเล่นไปเล่นมานะครับ ทีมมีความลงตัวมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็น เอ็มบัปเป้เดมเบเล่กริสมันชิรูนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีป็อกบาไม่มีทางด้านกองเต้ครับแต่กริสมันนะครับ เป็นเสาหลักของทีมเลยก็ว่าได้ครับส่วนเอ็มบัปเป้นะครับหาตัวจับยากมากนะครับวันนี้ไปยืนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายถ้าเกิดดูจากฝั่งขวาของโมร็อกโกเนี่ยก็จะมีทางด้าน ฮาคิมซีเยกนะครับผม อูนาฮีเนี่ยผมก็ฮาคิมี่นะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับผมยังมองว่าถ้าเกิดภาพรวมเนี่ยนะครับฝรั่งเศสยังดูดีกว่าครับแล้วก็เกมรุกนะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับผมแล้วก็โดยรวมโมเมนตัมต่างๆฝรั่งเศสยังดูดีกว่าครับผมก็ดูน่า สนใจมากกว่านะครับแต่ในส่วนของสองทีมวันนี้ครับฝรั่งเศสครับมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับส่วนทางด้าน โมร็อกโกครับ 4-3-3 นะครับหน้าเป้ายังเป็นคนเดิมครับเอเนซิรีนะครับแล้วก็บูฟานซีเยกนะครับ อูนา ฮาคิมี่นะครับ ส่วนทางด้านฝรั่งเศสครับเกมรับก็จะมีวารานะครับคุนเด้ เมกาโน่นะครับแล้วก็เอนันเดสกลางจะมีทางด้านทูอาเมนี่ครับ ราบิโอครับแล้วก็เกมรุกก็จะมีชิรูเป็นหน้าเป้าแล้วก็ส่วนคนอื่นนะผมเดมเบเล่กริสมันเอ็มบัปเป้ยังอยู่ครบนะครับก็ชุดเดิมๆผมชุดหลักเหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านฝรั่งเศสนะครับส่วนโมร็อกโกเองก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆเช่นกันครับอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ 3-3ด้านหน้าของโมร็อกโกยังเป็นคนเดิมครับเป็นเอเนซิรีนะครับบูฟานแล้วก็ซีเยกนะครับ ก็ดูนะวันนี้ว่าใครจะจับเอ็มบัปเป้นะครับแต่ฮาคิมี่เนี่ยคือรู้จักเอ็มบัปเป้ อยู่แล้วนะผมเล่นในลีกเดียวกันแล้วก็เล่นในทีมเดียวกันนะเชื่อว่าน่าจะรู้ไส้รู้พุงกันมาอย่างดีครับแต่ว่า ตอนนี้เอ็มบัปเป้ฮะโอ้โหในรายการนี้นะครับจี๊ดมากครับแล้วก็พลิ้วมากผมสุดยอดจริงๆนะครับคือซ้ายขวาของฝรั่งเศสอ่ะมันดีทั้งคู่นะครับแล้วหน้าเป้าอย่างที่ยังชิรูอีกนะครับผมลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ โอกาสในการทำประตูเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคริสต์มาสเองก็ช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะครับ ผมยังมองว่าวันนี้ครับ ทางด้านฝรั่งเศสยังดูดีกว่าแล้วก็ยังดูเหนือกว่าผมขอฟันธงที่ฝรั่งเศสดีกว่านะครับเชื่อว่า1ลูกใน90นาทีมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับรอลุ้นลูกที่2ที่ดีนะครับ ขอเชียร์ที่ฝรั่งเศสแล้วกันนะครับที่เก้าก็ตามนะครับส่วนใครมีความคิดยังไงสำหรับคู่นี้ก็ลอง เมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูคู่เจ้าโรมาเนียกันบ้างดีกว่านะครับ โรมาเนียวันนี้นะครับราปิดบูคาเรสต์นะครับเจอกับทางด้าน โปเอตินะครับบอลคู่นี้ครับสถิติที่เจอกันเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เจอกันเมื่อ5เกมล่าสุดนะครับ เป็นทางทีมเยือนอย่างโปเอตินะผมที่ชนะได้ดีกว่าชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ2เกมล่าสุดนะครับทีมเยือนชนะหมดเลยครับ2-0แล้วก็1-0การชนะแบบเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างบูคาเรสต์นะครับ2เกมล่าสุดที่ผ่านมาในการเล่นกระชับมิตรของพวกเขาเนี่ย เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แพ้ 2-1 เจอกับ ฟิออเรนติน่าแพ้อยู่ที่3-0นะครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ ส่วน ทางด้านโปรตินะครับ ผลงานเกมล่าสุด ก็คือเกมที่เจอกับไคโอวานะครับแพ้ที่1-0ก่อนหน้านั้นครับในลีก แพ้ชนะทางด้านครูมาได้ที่2-0ด้วยนะครับ อันดับตารางคะแนนของคู่นี้ครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับแต่ว่าราปิดจะอันดับตารางคะแนนดีกว่าอันดับที่5นะครับ แข่งไป19เกมชนะ10เสมอ4แพ้5เกมรุกยิงไป23เกมรับเสียหมด17ประตูก็มีอยู่34คะแนนครับส่วน ผู้มาเยือนครับ19เกมชนะ9เสมอ2แพ้8ครับเกมรุกยิงไป19เกมรับเสียหมด20ประตูก็มีอยู่29คะแนนนะครับ บอลคู่นี้ครับอัตราต่อรองเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งเม็ดไหลมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนในเรื่องของเรท over under ครับเปิดมาที่ 2.25 นะครับไหลลงมาเหลือแค่2เท่านั้นเองนะครับ บอลคู่นี้ครับ ถ้าจะให้จะจบ3ลูกเนี่ยผมยังมองว่ายากอยู่นะครับแต่ ถ้าเกิด ว่าที่จะจบ ถึง2ลูกได้ไหมผมว่าจบถึง2ลูกเนี่ยจบได้นะครับแต่ว่า3ลูก ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ส่วนแผนการเล่นวันนี้นะครับทั้ง2ทีมนะครับจะมาในรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าทางด้าน บูคาเรสต์มีการเปลี่ยนแปลงนะจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้ไปเยือนนะครับผมอย่าง เวตินะผมก็จะมาในแผนการเล่นครับ4ไป3 4 3 4 3นะครับ วันนี้ผมมองแล้วทั้งคู่เนี่ย มันด้วย แฮนดิแคปนะครับที่เปิดมาเนี่ยมันค่อนข้างน่าเชียร์เจ้าบ้านมากกว่านะครับ เจ้าบ้านวันนี้ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นมอนโนวานะครับแล้วก็เกมมันจะมีโอเนียอิกเนสนะครับเกมรุกก็จะเป็นลูกันซิสนะผมจาก โครเอเชียนะครับหมายเลข45ส่วนทางด้าน โครเอตินะครับผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่ลีกนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดตามมากเท่าไหร่ครับ ก็ยังมองว่า ด้วยภาพรวมนะครับยังไงวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านมันดีกว่าครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยถึงแม้ว่าเพชรที่เจอกันเจ้าบ้านอาจจะเป็นรองนะครับแต่เชื่อว่า วันนี้ครับน่าจะ เก็บ3คะแนนได้ในบ้านนะขอเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างบูคาเรสต์ดีกว่านะผมก็หากชอบไปตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะประมาณนี้สำหรับ2คู่นี้ของผมนะครับ ก็ เลือกเชียร์เลือกตามได้เลยนะครับอยากตามตัวไหนก็ตามนะครับตัวไหนที่มีความคิดเห็นที่ตรงกันก็ส่งกันได้เลยครับส่วนใครที่อยากรับที่เด็ดบอลเพิ่มเติมนะมีกลุ่ม VIP ผมที่บอลให้มากกว่า 3-4 คู่แน่นอนครับแล้วก็จะมี วัดนี้ด้วยนะก็จะให้อีกนะเมื่อวานนี้แกให้ทางด้านอาร์เจนตินาต่อครึ่งนี้ไปก็แสนแสนนะครับก็ชนะมาครับ3-0นะครับเมื่อวานนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับไปอ่านดูแล้วก็กดคลิกเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับพูดคุยกันโดยตรงครับผมไม่ผ่านใครทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้เลยครับก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะผมสวัสดีครับ